สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับแล้วก็วันนี้เนาะก็ดาวโจนส์รอบปกตินั้นปิดนะครับพี่ๆผมลงหวยลาว extra ในรอบเช้าของวันที่26ให้นะครับเนาะอันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นวันที่26นะครับลาว extra นะครับ อันนี้ผมเขียนวันที่25เนาะ อันนี้เป็นวันที่26นะครับลาว extra ตอนเช้านะครับผม 8:30 นนะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็รู้สึกว่าสายรูดจะมา2วันแล้วลาว extra นะครับสายเจาะยังไม่มานะครับเพราะว่าผมให้เด่นละ3คู่นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับแนวทางตัวเลขนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็ อาจจะกดติดตามแต่ว่าไม่ได้กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับผม ลาวกาชาดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆลาวช่วงหัวค่ำของเราก็ถือว่าเดินดีนะครับสายรูดแล้วก็สายเจาะในรอบลาวสามัคคี VIP นะครับเนาะก็มา49ตรงๆนะครับ ส่วนลาวกาชาดนะครับค่ำคืนนี้ผมให้ไปที่ เลข6และก็เลข2นะครับ รูดไปที่2นะครับผมประกบคู่นะครับ60 61 67นะครับ20 21 27นะครับ260 627นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่27 60แล้วก็21นะครับผม ส่วนแนวทางนะครับดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ได้ตัวเด่นตัวรูดตัวเดียวกันนะครับพี่ๆเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ลองพิจารณานะครับผมทำไปตามสูตรคำนวณนะครับผม ก็ได้6กับ2นะครับประกบคู่นะครับผม2 3 2 7 2 8 6 3 6 7 6 8นะครับประกบคู่นะครับผม6 2 3นะครับ 268 นะครับผม อันนี้ดาวโจนส์ VIP นะครับ นะครับชนขากล้องนะครับ ขอโทษด้วยนะครับพี่ ตัวเน้นนะครับ23 28 68นะครับผม ส่วนหวยลาว extra นะครับในรอบเช้านะครับน้องวันที่26นะครับ 8:30 นนะครับ ผมให้ไปที่3แล้วก็7นะครับผม รูดไปที่3นะครับ ประกบคู่นะครับผม36 38 39นะครับ แล้วก็76นะครับผม78 79นะครับ3ตัว367นะครับ739นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ39 36แล้วก็76นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับหวยลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP รวมไปถึงลาว extra ในรอบเช้าวันที่26ด้วยนะครับสำหรับแนวทางนะครับก็ขอให้นะครับพี่ๆสมาชิกนะครับมีโชคกัน ทุกๆคนนะครับผมก็ใครมากดไลค์นะครับกดแชร์นะครับก็ขอให้นะครับตื่นเช้ามารับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ